ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับครัวน้าจิมนะครับ วันนี้ครัวน้าจิมจะมานำเสนอ ต้มยำ ปลาบึกนะครับ นี่นะครับปลาบึกวันนี้ มีตลาดนัดครับอำเภอดอยหลวงครับ ได้ปลาบึกมา2ชิ้นนะครับ2โลชิ้นละโล ตัวใหญ่มากครับ เครื่องต้มยำแล้วก็มี นี่นะครับ หอมหัวใหญ่ตะไคร้พริกแดงรากผักชี กระเทียม พวกนี้เราไปต้มกับน้ำร้อนนะครับ เราไม่โขลกรวมกันนะครับ แต่เครื่องแกงที่เราจะโขลกรวมกันนะครับก็มี หอมแดง หอมขาว พริก3อย่างนี้เราจะไปคั่วกับกระทะนะครับ ไปคั่วไฟให้มันหอมนะครับเดี๋ยวเรามาโขลกกันอีกทีนะครับ แล้วก็จะมี ผักก็จะมีโหระพา ใบมะกรูด ผักชีต้นหอม ผักชีเป็นเลื่อยนะครับ เรียกว่าอะไรต้นหอมครับ นี่นะครับแล้วก็เอาเริ่ม มะเขือส้มนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราเอามาใส่กันอีกทีนะครับเดี๋ยวปลานี้เดี๋ยวเราต้องไปหั่นอีกทีนะครับ เมื่อกี้แช่น้ำเกลือแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหั่นอีกทีนะครับ ครับเดี๋ยวเราติดตามกันดูอีกทีนะครับ ยอดมากครับ ครับเดี๋ยวติดตามกันอีกทีนะครับ ครับเราก็เอาเครื่องแกงที่โขลกเมื่อกี้นะครับ ลงมา คั่วกับกระทะอีกทีนะครับใส่น้ำมันนิดหน่อยนะครับ คั่วให้หอมเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ลืมใส่ มะเขือเทศนะครับมะเขือส้มนะครับมะเขือส้ม
ไข่บอลเปิดประตู
เฮ้ยน้าจิมนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะครับ ใส่ไปเลยครับ มะเขือเทศครับมะเขือส้ม คั่วพริกแกงให้หอมนะครับ สไตล์น้าจิม เคาะกระทะครับ
แล้วมันจะสีมัน
ปิดจมูกกันด้วยนะครับ รู้สึกว่ากลิ่นจะฉุนมากเลยนะครับ โอ้โห
นี่
โอ้โห โอเคครับ สุดยอดมากครับโอ้ย
รถไป
ลงมาใส่หม้อต้มปลาเราเลยนะครับ สไตล์นะจิมนะครับ
สุดตายแล้วจริง ไม่จะตายแล้ว
มินี่จะตายแล้ว
อย่าเป็นอยู่นะเนี่ยที่นะ
นี่นะครับ ต้มยำ ปลา
โอ้โห
ต้มยำปลาบึกนะครับ
ลืมเลยว่า กลางโลกไป
นะครับ ต่อมา โอ้โหกินจุนมาก แล้วก็ตามด้วย โหระพานะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เยอะเลยครับ โอ้ เยอะเกินไปไหม
ที่การของคืน
เอาคืนด้วยนะครับ ใบมะกรูดฉีกครับใส่ไปเลยครับ อย่ากักครับ ไม่ต้องกักเครื่องครับ เร่งแก๊สอีกทีครับ มะนาวครับมะนาว เอามะนาวไปหั่นหน่อยครับ
ลืมครับ
ไม่ได้ชิมเลยนะครับ สีสันนี่สุดยอดมากครับเดี๋ยวเราก็จะโรยด้วย พริกแห้งคั่วนะครับ เมนูนี้ เป็นเมนูหม้อไฟนะครับ ทิ้งไว้เย็นไม่ได้ครับไม่อร่อย เปรี้ยวเค็ม จี๊ดจ๊าด
มะนาว
ปิดแก๊สเลยครับ ยอด บีบมะนาวลงไปครับหอมขึ้นมาเลยครับ
อยากฆ่าเชื้อแล้วเอาฆ่าเชื้ออีกหน่อยนึง
เดี๋ยวนะครับ เอาผักชี ต้นหอม ผักชีต้นหอมซอยครับ ไปเลยครับ หมดเลย เยอะแยะ บ้านปลูกเองครับ
แต่ จะ
เข้มข้นมากครับ
ไม่จริง
เดี๋ยวต้องชิมดูก่อนนะครับ
อันนี้ก่อนบ่พี่ก่อนบ่
ผู้ช่วยครับ ชิมดูหน่อยครับ เดี๋ยวนะครับ
ว้าว
ไม่เห็นเลยครับ
นะ
ชิมดูหน่อยครับ
สุดยอด
มะนาวอีกหน่อยเนาะ
มะนาว
มะนาวอีกครับ <coughs> เข้มข้นมาก
จางๆไว้ จางๆ
น้ำปลาครับ
โอ้รสดีบ่
น้ำปลาตัดเลยครับ
ผงชูรส
ลืมใส่ผงนัวครับ
มาแล้ว
ผงนัวครับ ลืมครับ
คิวรี่ลืมหลังนอน
น้ำปลาครับ ใส่ไปเลยครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับจัดเสิร์ฟได้เลย ครับ ต้มยำปลาบึกแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โรยด้วยพริกแห้งที่คั่วนะครับแล้วก็
ใบโหระพา
ใบโหระพาครับโอ้สีสันน่าทานมากไหมครับ อายะ มาได้นะครับ สามแยกดอยหลวงนะครับ
จังสีเลย
สุดยอดไหม
แซ่บมาก แซ่บมาก
<laughs> แซ่บอีหลี ติดตามได้นะครับครัวน้าจิมมินนี่ออนทัวร์นะครับ กดฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ